สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะโดยวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราจะมาพูดถึงกันก็เป็นเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองนะคะสำหรับอุ๋งอิ๋งเองเนี่ยนะคะก็ถือได้ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะก็ถือได้ว่าหลายๆคนก็ต่างรอติดตามนะคะแล้วก็ต่างมีการพูดถึงผลงานของเธอเนี่ยอยู่เรื่อยๆแล้วก็อยู่ตลอดเลยนะคะหลายๆคนเนี่ยก็ต่างมีการพูดถึงกันนะคะหลายๆคนก็ต่างสนับสนุนนะคะแล้วก็ต่างมีการพูดถึงเรื่องราวของเธอซึ่งตอนนี้นะคะสาวน้อยเพชรบ้านแพงเองก็ถือได้ว่าเราเนี่ยนะคะก็ได้เห็นกันนะคะว่าเธอเองเนี่ยนะคะก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่เราเนี่ยนะคะก็ได้มีการพูดถึงนะคะเกี่ยวกับผลงานของเธอนะคะและวงสาวน้อยเองนะคะแฟนๆเนี่ยก็ต่างไปรอติดตามนะคะไม่ว่าจะเป็นหน้าเวทีนะคะหรือว่าในสถานที่ต่างๆเนี่ยเยอะมากมายเลยนะคะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ดีนะคะหลายๆคนก็ต่างสนับสนุนนะคะหลายๆคนก็ต่างมีการพูดถึงกันเนี่ยอยู่เรื่อยๆเลยนะคะแล้วอุ๋งอิ๋งเองนะคะก็ถือได้ว่าเราได้เห็นผลงานของเธอเนี่ยมาโดยตลอดนะคะแล้วก็ครั้งนี้นะคะก็เหมือนว่าจะเป็นอีกหนึ่งความประทับใจนะคะเพราะว่าเธอเนี่ยนะคะก็ได้มีการทำสินค้าออกมานะคะโดยในครั้งนี้นะคะสำหรับสินค้าของอุ๋งอิ๋งเนี่ย ก็ถือได้ว่าครั้งนี้เธอได้มีการทำเสื้อนะคะออกมาขายซึ่งเสื้อเนี่ยก็ถือได้ว่าสวยมากๆเลยนะคะแล้วก็มีหลากหลายสีหลากหลายไซส์ให้แฟนๆเนี่ยได้มีการเลือกซื้อตามนะคะโดยครั้งนี้นะคะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเองนะคะก็ได้มีการอัปเดตออกมานะคะโดยในครั้งนี้นะคะหลายๆคนเนี่ยก็ต่างได้มีการไปติดตามนะคะในเพจรัตนาภรณ์แบรนด์สินค้าของที่ระลึกน้องอุ๋งอิ๋งนั่นเองนะคะก็คือครั้งนี้เนี่ยนะคะก็ได้มีการออกมาโพสต์ว่าเสร็จงานบุญแล้วกำลังทยอยตอบนะครับสนใจเสื้อทักแชทเข้ามาสอบถามได้เลยจัดส่งให้อะไรประมาณนี้นะคะก็เหมือนว่าครั้งนี้เนี่ยนะคะหลังจากเสร็จจากงานบุญขึ้นบ้านใหม่ของอุ๋งอิ๋งเนี่ยนะคะก็ได้มีการมาเปิดขายเสื้อให้แฟนๆเนี่ยนะคะได้มีการมาซื้อเสื้อนั่นเองนะคะหลายๆคนเนี่ยก็ต่างมีการแบบว่าพูดถึงนะคะแล้วเราเนี่ยก็ได้เห็นกันนะคะโดยในครั้งนี้นะคะเสื้อเนี่ยก็เรียกได้ว่าสวยมากๆเลยแล้วก็มีหลายๆสีมากๆเลยนะคะแต่ละสีเนี่ยก็เรียกได้ว่าหลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองนะคะสีเขียวสีม่วงสีชมพูสีขาวนะคะซึ่งเสื้อแต่ละตัวเนี่ยก็เรียกได้ว่าได้รับการออกแบบมาอย่างดีแล้วก็มีหลากหลายไซส์นะคะให้หลายๆคนเนี่ยได้มีการคัดเลือกซื้อกันซึ่งแต่ละตัวเนี่ยนะคะเราก็เห็นอุ๋งอิ๋งเนี่ยได้มีการใส่ออกมาแล้วนะคะในวันขึ้นบ้านใหม่นะคะแต่ละตัวเรียกได้ว่าสวยจริงๆนะคะ โดยตอนนี้เนี่ยนะคะเราก็ได้เห็นกันแฟนๆนะคะก็ต่างมีการแบบว่าพูดถึงนะคะแล้วเราก็ได้เห็นนะคะหลายๆคนก็ต่างมีการแบบว่าอัปเดตออกมานะคะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะคะที่เราเนี่ยได้เห็นกันนะคะแล้วก็อุ๋งอิ๋งนะคะเธอก็ออกมาแบบขอบคุณแฟนๆนะคะที่ต่างสนับสนุนนะคะที่ต่างซื้อเสื้อให้กับเธอนั่นเองนะคะเราก็ได้เห็นกันถือได้ว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่หลายครั้งนะคะที่เราได้เห็นแฟนๆก็ต่าง support รอสนับสนุนนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับอุ๋งอิ๋งเนี่ยมาโดยตลอดเลยนะคะแล้วอุ๋งอิ๋งนะคะก็ดีใจจริงๆนะคะที่แฟนๆเนี่ยคอย support คอยสนับสนุนเธอนะคะแล้วก็คอยติดตามผลงานของเธอรวมทั้งสนับสนุนสินค้าของเธอซึ่งหลังจากที่แบบว่ายอดขายเนี่ยนะคะก็คือแบบว่าเยอะมากๆแฟนคลับก็เข้ามาแสดงความยินดีนะคะแล้วก็แสดงความดีใจนะคะกับอุ๋งอิ๋งกันเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราเนี่ยนะคะได้เห็นกันนะคะแฟนๆก็ต่างมีการแบบว่าพูดถึงนั่นเองก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราเนี่ยนะคะได้มีการออกมาอัปเดตเราก็ได้มีการออกมาพูดถึงนะคะสำหรับใครที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ